อืม อืม
ออยสั่งอะไรมากิน
อ๋อเกี๊ยวใช่ไหม เอาเกี๊ยวทอดจากจากพี่อะไรครับ
ครับ
จากจากคุณอะไรครับ
คุณอ้อมครับผม
คุณอ้อมเหรอ
ใช่ครับ
น้องอ้อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับ อ่าน้องอ้อมนะน้องอ้อมเอ่อนำเกี๊ยวมาให้ทานกันนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะ อ่าน้องอ้อมวันนั้นก็ไปที่ เอ่อที่กรุงเทพด้วยนะเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักอีกหนึ่งท่านนะขอขอบพระคุณด้วยนะอ่าเดี๋ยวแบ่งกินกับน้องๆกันแล้วกันนะ เกี๊ยวนะขอขอบคุณมากเอาออยวางไว้ตรงนี้ นะครับนะให้แก๊ปมาส่งเลยนะ ถามพี่ตั้มอยู่หม่องไหนนะฮะเดี๋ยวก็ เจ้าไบค์กับเพื่อนๆทานกันด้วยกันนะครับขอบพระคุณน้องอ้อมมากครับ อ่าแก๊ปมาส่งด้วย ขอบคุณมากครับ อ่ามีลูกชิ้นมีเกี๊ยวนะครับขอขอบคุณมากอ๋อ ขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะฮะ นะขอขอบคุณอย่างสูงเลยมากกำลังหิวเลย นะเพิ่งเล่นน้ำกันมาใหม่ๆนะครับ ขอบคุณน้องอ้อมครับ